สวัสดีทุกท่านครับผม เช้านี้เอาไก่ออกมาข้างนอกเตรียมรอให้ข้าวเปลือกนะครับ นี่ครับ รอให้ข้าวเปลือกครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากครับ ตกทุกวันครับผม ไก่บางตัวก็ถ่ายขนเลยครับ เจอหน้าฝนแบบนี้ ไก่สายเลือดโรงหมี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกเพาะนะครับผม สายเลือดดำเทพลีลาครับ นี่ครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าแดงซ่าครับ สีจะทรงนี่จะคล้ายๆ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าหนุ่ม นี่ก็สายเลือดโรงหมี่เช่นกันครับ สายเลือดดำเทพลีลาครับ นี่ก็เช่นกันครับผม สายเลือดโรงหมี่เช่นกันครับ ตัวนี้ชื่อว่าปราดเปรียวครับ คือตั้งชื่อแบบว่าตัวนี้นี่คือปราดเปรียวจริงๆ ครับ เนี่ย สายเลือดดำเทพลีลาเช่นกัน ตัวนี้ชื่อเทาซิ่งครับ สายเลือดดำเทพลีลาเช่นกันครับผม นี่ครับ เดี๋ยวว่างๆ จะจับมารีวิวแต่ละตัวครับผม นี่ครับผม ลูกเพาะทั้งนั้นเลยครับผม ส่วนตัวนี้ชื่อเทาซ่าครับ นี่ครับ สายเลือดดำเทพลีลาครับผม สายเลือดดำเทพลีลาในนี้ส่วนมากมีแต่ชั้นหลานครับผม เรานำเข้าแบบชั้นลูกมาจากหนุ่มโรงหมี่ครับผม แม่พันธุ์ก็นมโรงหมี่ครับ สายเลือดดำเทพลีลาตัวสุดท้ายครับ นี่ครับ ตัวนี้ชื่อตาดำครับ เช้านี้รอให้ข้าวเปลือกครับผม ในนี้คือพร้อมที่จะซ้อม พร้อมที่จะออกชนได้เลยครับ จะมีไก่เพิ่งขังได้ไม่นานเนี่ย ซ้อมได้ประมาณหนึ่งยกแล้วครับ ได้หนึ่งอันแล้วครับ ไก่ที่เพิ่งจับขังประมาณเกือบเดือนครับ ก็มีอยู่บ้างครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ